สวัสดีครับท่านผู้ชมผมส่งทั่วไทยนะครับ เออพอดีผมขี่รถมาตามถนนเส้นพิกัดอยู่แถวระยองนะครับพอดีมาจอดจุดตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงด้านหน้าจะเป็นเซเว่นนะครับผมกะว่าจะไปซื้อของที่เซเว่นก่อนที่ผมจะไปซื้อของผมอ่าเหลือบมองขึ้นไปดูด้านหน้านะครับอ่าเห็นชายท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมลองอ่าสังเกตดูนะครับกำลังอ่ากวาดกวาดขยะหรือว่ากวาดขี้เลนขี้โคลนนะครับอยู่ตรงด้านหน้าอาจจะเป็นชายเล่ร่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีรถซาเล้งแล้วก็ด้านข้างจะพ่วงเป็นอ่ามอเตอร์ไซค์ด้านข้างเป็นซาเล้งอ่าเป็นแบบมีของของเก่าหรือของอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอยู่ในรถนะครับแล้วแกก็พยายามจะอ่าเก็บขี้โคลนหรือขี้เลนนะครับเอาเอาขึ้นมาใส่บนรถนะครับไม่รู้ว่าแกคิดยังไงหรือว่าอะไรประมาณไหนนะครับอ่าไม่รู้ว่าแกสติสตังสมประกอบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจหรือว่าแก อยากช่วยเหลือสังคมหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวอ่าจะลองดูนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ส่วนมากก็จะไม่ค่อยจะกล้าอยู่ใกล้หรือว่าจะหลบๆนิดๆเลี้ยงๆออกไปนิดๆนะครับเพราะว่าเขาคง กลัวแบบไม่แน่ใจว่าน้องคนนี้หรือว่า เขาจะทำร้ายอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็เป็นเหมือนแบบดูเท่าที่ผมดูนะครับอยู่ก็เหมือนเขาแบบเออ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 อยู่เหมือนเหมือนแบบจะไม่ ไม่ปกติเท่าไหร่นะครับอ่าส่วนมากคนก็จะไม่กล้าพูดคุยด้วยนะครับ อ้าวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ผมจะอ่าลองลงไปดูนะครับว่าจะสอบถามชายคนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่านะครับอาจจะลองดูนะครับคิดซะว่าอ่า อาจจะเป็นคนเขาอ่า สติสัมปชัญญะอาจจะไม่สมประกอบหรือว่าอ่าเดิมทีเขาอาจจะเป็นคนดีหรือสติสตังดีแต่ว่าเขาด้วยเหตุผลต่างๆมีปัญหาต่างๆจึงทำให้เขาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองจะไปอ่าสอบถามหรือสื่อสารกับแกดูว่าจะคุยกันรู้เรื่องไหมเดี๋ยวผมจะลงไปสอบถามดูนะครับท่านผู้ชมติดตามมาด้วยกันนะครับ
ลงตลาด
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
มีคนเอาข้าวมาให้มันเอาข้าวมาให้มัน
อืม
ข้าวเป็นกล่องมาให้มันเลย
นะ
เราจะเป็นก็ทำงาน หรือว่าเราทำงานเยอะมาก
ถึงเป็นอย่างนี้ก็แกก็ ถึงถึงแกเป็นอย่างนี้แกก็ทำความสะอาดดีนะเออ
แต่ขาดแค่เออน้ำมาล้าง
เออดีเนาะดีเนาะเออช่วยช่วยเหลือสังคมอืม
ครับจิตอาสาครับ
จิตอาสานะเออ
พัฒนาชุมชนหัวหน้าหน่วยครับ
ดีดีดี
สู้กระทำดี
อืมกินข้าวหรือยังเนี่ย
ยังครับผม
เหรอ
เสร็จแล้วครับ
เหรอมีน้ำกินไหม
นี่ครับ
อืม เอาข้าวไหมเอาข้าวกับยายไหมเอาไหม
อะไรนะฮะ
จะเอากับข้าวไหม
เออ เขาเป็นของปิ้งย่างดีกว่านะ
ของปิ้งย่างเหรอ
นึ่ง ชอบ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเอาให้นะเดี๋ยวเอาให้นะเออดีดีดี
ง่าย
อืมอืม
เพราะว่า กินบ่อยข้าวผัดอย่าง
เอาปิ้งย่างเนาะโอเคโอเค
นะ ที่บ้านกับน้อยดิ
เดี๋ยว บ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
น้ำข้าวเก่าครับ
ฮะน้ำข้อเก่า
ครับ
อ๋อ ถ้าเจอเจอแบบนี้ดูทนดูไม่ได้ใช่ไหมต้องมาช่วยใช่ไหม
ครับพอดีก็ <laughs> มายืนรอตอนฝนตก
อ๋อ
เล่นตั้งแต่ตรงนู้นมาเรื่อยเลย
อ๋ออ๋อ อืมอืมอืม แล้วในรถมีอะไรบ้างอ่ะ
ของเก่าครับแล้วก็ขี้ปูนนิดนึง
อ๋อแล้วเก็บขายได้นะ
ครับ
อืมอืมอืม
ขายขายไปทั้งหมดเลยเหลือไว้มั่งมะคารถตอนนี้มันเปียกเลย
เออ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  เออเออ
มันลมอ่ะ
โอเคโอเคดีดี
มันลมไม่ ไม่เปียก
อืม
ตกแรงไหมล่ะลงน้ำท่วม แต่ก็ดี แต่ก็ ใช้ดีก็ โอ
แล้ว
้
แล้วขับขับรถได้เหรอขับรถไหวอยู่ใช่ไหมโอโอเคโอ้สบายสบายอืม
ไหวอยู่ครับสบายมาก น้ำท่วมเยอะจริงๆคนแบบ
อืมตรงนี้นะระวังนะเวลาจอดรถกลัวรถเฉี่ยวรถอะไรนะเออระวังเอา
เพราะว่าเพิ่งถึงออกมาเข้าเออ
อืม อืม ถ้ามันไอ
มันให้มันใกล้หน่อยนะ
เออถ้าถ้ารถว่างๆก็ทำได้แต่ว่าถ้าเกิดมันรถเยอะหรือว่าคนมา
รถมัน
ขายขายของขายอะไรเราก็ต้องหลบให้เขาอะเนาะเออ ถึงเราอย่างนี้เราก็เออมีจิตอาสานะ ช่วย แล้วอาบน้ำที่ไหนน่ะ
ไม่ได้นึก
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาปิ้งย่างให้นะเออเออ นี่ครับเดี๋ยวมาซื้อปิ้งย่าง ให้แกน กินหน่อยเพราะว่า ถามแกแล้วแกบอกชอบของแห้งของปิ้งย่างมากมากกว่าเออเดี๋ยวมาซื้อให้แก ก็คือ
เขาเก็บเกวียนหมดเลยนะในแถวเนี้ย
เพื่อนร่วมโลกของเรามนุษย์เออ
ที่จริงอ่ะแถวเนี้ยรกนะ
เหรอ
เนี่ยน้ำหมูเก็บใส่หมดเลยเนี่ย
เออนะเขาก็
ออกมาฝนตกก็เนี่ย
เอาอีกก็ได้พี่ เอาอีกสอง
สอง
ให้แกกินหน่อยเพราะ
ห้าสิบบาทครับ
เออโอเคโอเคครับ เอาเอาโอเคนะนี่เพิ่มเพิ่มหมูอันนึงข้าวเหนียวอันนึงเป็นเท่าไหร่บวกเข้าไปหมูอันนึงข้าวเหนียว
เป็น
ก็
ยี่สิบบาท
นี่ครับได้ไปให้ข้าวเหนียวให้เพื่อน ร่วมโลกเราหรือว่า แกข้อคงอาจจะไม่สมประกอบเท่าไหร่แต่ก็มีจิตอาสาที่จะช่วยนะครับ อ้าว เอาไปกินนะนี่ของแห้งนะตรงนี้มีมีหมูมีข้าวเหนียวนะโอเคนะ
อันนี้เลยไหม
เออ เออ อืมแกได้เก็บไว้ เออแขวนไว้ดีๆ เออเวลาหิวก็กินอ่า
มาเร็ว
นะทำนั้นแล้วก็เออ เจ็บแล้วก็อย่าอย่าไม่ต้อง ไม่ต้องเลอะมากเดี๋ยวไปอาบน้ำ นะ โอเคนะอ่าโชคดีนะอ่าขอให้ ชาติหน้าหรือฉันใดก็ขอให้ สมประกอบ ปกติดีนะเออขอให้เรา อ่าเป็นคนปกติหมายถึงทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะเออโอเคนะเออ